ประเทศเราสูญเสียโอกาสทองไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ารัฐบาลประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วปฏิรูปประเทศ เขียนกติกาแล้วก็กำจัดเชื้อโรคทิ้งครับ ก็ไม่ยอมแถมยังเอาเชื้อโรคมาเลี้ยงอีกประเทศเราก็เลยต้องถอยหลังกลับมาเราแย่กว่าสมัยก่อนปฏิวัติอีกนะ ตั้งแต่เรายึดอำนาจทักษิณมาเนี่ยประเทศก็ถอยหลังมาโดยตลอดอยู่แล้ว นะครับการปฏิวัติครั้งนี้ แทนที่จะทำให้เราโงหัวขึ้นมาเหมือนการปฏิวัติในหลายๆครั้งในอดีต โงหัวขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าประเทศกำลังจะลงเหวก็เลยต้องยึดอำนาจนะครับ แต่ยึดอำนาจรอบนี้มันยิ่งกับจมหนักก็ไม่เก่าอีกงั้นวันนี้สิ่งเดียวที่ผมคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาประเทศนี้ได้คือประชาชนเราไม่ต้องไปสนใจแม่งหรอกว่ารัฐธรรมนูญเขียนว่ายังไงรัฐธรรมนูญเขียนแล้วก็ช่างมันเถอะ มันไม่มีทางที่คุณจะเขียนรัฐธรรมนูญได้ถูกใจคนทั้งโลก มันไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ใช่ไหมครับวันนี้ต้องเลิกคิดถึงเรื่องการ แก้รัฐธรรมนูญเลยวันนี้ทำไงดีให้เราได้นักการเมืองที่มีคุณภาพได้พรรคการเมืองที่มีคุณภาพประชาชนเนี่ยต้องคนทำเองตอนนี้ เหมือนที่เด็กๆกำลังทำอยู่เนี่ยเพราะเด็กๆมันมองไม่เห็นอนาคต มันไม่มียุคประวัติศาสตร์ยุคไหนนะครับที่ทำให้เด็กลุกขึ้นมาได้มากขนาดนี้นะมันในอดีตก็แค่คนหนุ่มสาวแต่วันนี้มันลงมาถึงระดับมัธยมเพราะอะไรเพราะ เด็กทนไม่ไหวแล้ว ไม่เห็นอนาคตเด็กๆโตขึ้นมาก โลกแคบลงมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเด็กเข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้น เขาถึงลุกขึ้นมาสู้เนี่ยผู้ใหญ่บางคนก็ยังทำตัวเป็นสลิ่มทำตัวเป็นหนอนชาเขียวอยู่เลยก็ยังมีความสุขกับการได้รับของแจกแดกของฟรีอยู่เลยต่างไร้ยางอาย ถึงบอกวันนี้ประเทศเราเนี่ยจำเป็นที่สุดเราต้องช่วยกันพัฒนาคุณภาพของคนเราจะรอรัฐบาลคุณฝันเลยรัฐบาลชุดนี้ไม่มีวิสัยทัศน์อยู่ไปวันๆ เพื่อรักษาอำนาจจะไปก็ไปไม่ได้เหมือนกันจะอยู่ก็อยู่ไม่ได้จะไปก็ยังไปไม่ได้เลยวันนี้อย่างเดียวคือการจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้เกิดขึ้นได้ต้องประชาชนทุกคนนะครับ แต่ไม่ใช่มาตะโกนเย้ยวลุยลุยลุยเดี๋ยวผมจะกาคะแนนเลือกคุณถ้าแค่ขนาดนี้เราแก้ปัญหาประเทศนี้ไม่ได้หรอกครับวันนี้คนรุ่นเก่านะครับ ฝนแรงก็แหกปากน้ำท่วมก็แหกปากข้าวราคาดีก็แหกปาก ข้าวราคาแย่ก็แหกปากแหกปากอย่างเดียวประเทศนี้แก้ปัญหาให้ตัวเองไม่ได้รัฐบาลยังต้องแบกทุกอย่างในประเทศนี้หมดเมื่อประชาชนอ่อนแอกันแน่นอนครับ รัฐบาลก็แข็งแรงครับเพราะประชาชนอ่อนแอเนี่ยรัฐบาลก็ต้องใช้อำนาจมากเพราะประชาชนอ่อนแอ ปล่อยให้เดินเองไม่ได้ กูก็จูงมึงไปแล้วกันเลี้ยงพวกมึงแบบวัวแบบควายอ่ะ แต่ถ้าประชาชนแข็งแรงก็สามารถควบคุมกลไกอำนาจรัฐ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนได้แต่วันนี้ประชาชนเราไม่ยอมแข็งแรงสักทีพวกเราก็ยังรอว่าจะให้คนโน้นคนนี้มาทำให้โดยที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่คิดจะทำเลยตัวเองเอาคุณว่าจริงไหมครับ วันนี้ประเทศเรานะครับหลังจากการยึดอำนาจไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยไม่ว่าจะการศึกษาระบบราชการขั้นตอนต่างๆนานาไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเลยนโยบายก็ไม่มีอะไรเลยที่มีความชัดเจน หรือก่อเกิดประโยชน์ไม่มีการสร้างงานสร้างอาชีพ ไม่มีอะไรมีแต่อย่างเดียวนะที่เปลี่ยนที่สุดคือ เงินในกระเป๋าของมหาเศรษฐีเศรษฐีประเทศไทยเนี่ย รวยขึ้นทุกปีกาดผลมามหาเศรษฐีไทยอันดับขึ้นอีกแล้วครับรวยมากซึ่งในขณะที่คนอื่นเขาจนลงฉะนั้นวันนี้นะ เราต้องรีบปฏิรูปประเทศแต่ต้องเป็นการปฏิรูปภาคประชาชนเราเคยคาดหวังว่าทหารจะเข้ามานำการปฏิรูปประเทศคุณเห็นไหมว่าการปฏิรูปประเทศของทหารไหมครับรวบทุกอย่างไว้ในมือตัวเองหมด แต่งตั้งตัวเองและพวกพ้องมาเพื่อรักษาอำนาจ ไม่มีอะไรปฏิรูปเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะระบบราชการนะครับหรือว่า ทหารตำรวจก็ยังมีปัญหาทหารปล้นปืนมาฆ่าคนตายไปแล้วก็ไม่มีใครรับผิดชอบตำรวจก็ยังรีดไถเก็บสวยเก็บอะไรกันจนมากมายตู้ม้าใช่ไหมครับยาเสพติด ล้นจนราคาตกที่ดูแล้วกันนะถึงบอกไงว่าวันนี้นะขนาดยาเสพติดยังราคาตกอ่ะบริหารประเทศยังไงวะยาเสพติดราคาตกเลยเพราะแม่งล้นตลาดนะข้าวราคาตกล้นตลาดก็ยังพอรับได้นะครับเพราะข้าวยังไงมันก็มีประโยชน์ แต่ยาเสพติดแม่งล้นตลาดอ่ะถึงบอกว่าจะมียุคไหนที่แย่ขนาดนี้ผมเชื่อนะวันนี้3 ป.เองเนี่ยเขายินดีจะก้าวลงจากอำนาจถ้าไม่มีใครไปยุ่งวุ่นวายเขาหลังจากนั้นนะ ไม่มีใครไปตามเช็คบิลเขาผมเชื่อเขาก็อยากจะไปแต่มันไปไม่ได้ไปก็ถูกเช็คบิลอีก ก็เลยต้องอยู่กันแบบนี้แหละผมยังนึกไม่ออกวันนี้ถ้าเกิดไม่มีท่านประยุทธ์แล้วใครจะเป็นนายกคุณว่าใครจะเป็นนายกเนี่ยมัน คุณหญิงสุดารัตน์อ่ะ ชัชชาติอ่ะ ชัยเกษมเหรอ ฝั่งฝ่ายค้านลืมไปได้เลยนะครับ ถ้าฝั่งรัฐบาลอ่ะไม่มีประยุทธ์จะเอาอนุทินอ่ะหรือจะเอาพิสิทธิ์หรือจะเอาลูกท่านบรรหาร ในฝั่งรัฐบาล มองไปคุณเห็นไหมมีใครบ้างที่เป็นความหวังหรือว่าวันนี้นะแม่งประเทศเรานี่แม่งขาดแคลนนายกผมมองว่านิติภูมิพี่หมูเหรอ คุณรู้จักตัวตนพี่หมูใช่ไหม เป็นนายกไม่ได้ พี่หมูเป็นคนฉลาดมากเป็นรุ่นพี่ผมเองเป็นคนจันทบุรีเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์รอบรู้มากครับแต่คุณดูชีวิตพี่หมูดิครับดูชีวิตแกดิครับคนเก่งมันต้องบริหารชีวิตตัวเองได้ดีด้วยนะ ถ้าคุณจะอ่านแค่บทความของใครแค่คนหนึ่งครับคุณคนเขียนหนังสือเนี่ยแต่งนิยายยังไงก็ได้คนแต่งนิยาย โอ้คนอ่านดีคนเขียนตำรายังไงมันไม่รวยอ่ะงั้นคุณต้องอย่าอ่อนต่อโลกนะคนบางคนวิสัยทัศน์ดีมากพูดดีมากทำไมเขาไม่รวยอ่ะคนบางคนเขียนตำราให้คนอ่านทั้งโลกก็ยังไม่รวยเลยใช่ไหมครับผมบอกไง พี่หมูนิติภูมิเนี่ยเป็นคนเก่งนะครับยอมรับว่าแกรู้เยอะมากเลยแกดูแกบริหารจัดการชีวิตตัวเองดีบางครั้งทฤษฎีของจริงคนละเรื่องนะครับอาจารย์มหาลัยเก่งไหมล่ะ สอน นักเรียนจบไปเป็นเจ้าของธุรกิจมากมายไปมันแต่เจ้าของอาจารย์ที่สอนหนังสือในมหาลัยทำธุรกิจเจ๊งแทบทุกคนนะ <laughs> ถ้างั้นอาจารย์มหาลัยแม่งมีลูกศิษย์สอนลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเป็นร้อยๆพันๆคนนะใช่ไหมครับงั้นเป็นนายกได้ทุกคนเดียวทำไมทำธุรกิจเจ๊งทฤษฎีกับปฏิบัติคนละเรื่องนะพี่น้องเลยตัวอย่างที่ผมยกมันชัดเจนที่สุดแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ต้องการคนของจริงครับ ไอ้ที่พูดดีๆทั้งหลายแหล่มันอาจจะเฮงซวยก็ได้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ที่ทำให้ตำรามันใช้ความจริงไม่ได้ผมไม่เห็นแล้วว่าด็อกเตอร์คนหนึ่งฝ่ายสลิ่มเป็นนักการตลาดที่มีชื่อเสียงมากใช่ไหมครับเขาเคยทำธุรกิจประสบความสำเร็จเรื่องอะไรบ้างครับ เขาเป็นที่ปรึกษาค่าตัวแพงมากใช่ไหมครับเป็นนักการตลาดมือหนึ่งเลยใช่ไหมครับแต่ทำไมเขาทำบริษัทเองเจ๊งหมดเลยล่ะครับ วันนี้ยังเป็นพิธีกรรายการทีวีด้วย เก่งไหมล่ะคนนี้ใครก็ว่าโอ้คนนี้เก่งด็อกเตอร์คนนี้เก่งครับแต่เขาไม่เคยทำธุรกิจประสบความสำเร็จเลย แต่เป็นที่ปรึกษาค่าตัวแพงมากให้หลายๆบริษัทถึงบอกว่านักบริหารเนี่ยผมนึกยอมรับว่าทักษิณนี่เก่งจริงว่ะผมไม่บอกทักษิณเก่งจริงว่ะแม่งกูยอมรับละเพราะว่าแกไปอยู่ประเทศไหนแม่งแกก็ เอาตัวรอดได้ขนาดนี้ไม่มีแผ่นดินจะอยู่เนี่ยแกยังเก่งอยู่เลยแกก็ยังมีชื่อเสียงระดับโลก นะไปจับธุรกิจในต่างประเทศทำทีมฟุตบอลใช่ไหม เนี่ยเก่งจริงกูยอมละกูยอมแพ้ละวันนี้เนี่ยหาคนที่เก่งกว่าทักษิณไม่ได้ในประเทศนี้ วันนี้นะมันมีคนเก่งแต่ปากเยอะประเทศเราเนี่ยคุณลองดูเด็กคนเก่งๆทั้งหลายแหละเป็นลูกน้องคนจบป .4 มีด็อกเตอร์เป็นหมื่นคน ที่เป็นพนักงานบริษัท CP เป็นได้แค่พนักงาน แต่คนที่จบป .4 นะเป็นเจ้านายคนที่เป็นด็อกเตอร์ไม่รู้กี่คนนะรวมทั้งนักการเมืองหลายคนก็เป็นลูกน้องของเขาถึงบอกไงว่าวันนี้นะ คุณอย่ามาพูดถึงเรื่องนักทฤษฎีเลยผมอยากได้นักปฏิบัติแล้วตอนนี้ตำราเล่มแรกบนโลกไม่มี มีแต่คนที่เขียนตำราขึ้นมา จากการรวบรวมประสบการณ์ของคนอื่น แล้วก็แต่งเป็นตำราขึ้นมาใช่ไหม เขียนตำราขายถ้ามันดีมันเก่งจริงมันก็รวยแล้วเดี๋ยวมันจะมาเขียนตำราขายทำไม คุณลองคิดได้ทันที่ผมพูดนะครับ วันนี้ถึงบอกว่าถ้าประชาชนเราเลิกเป็นลูกนก นะต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้เลิกแหกปาก ผมว่าประเทศเราจะดีกว่านี้ วันนี้ผมเจอแต่คนแหกปากญาติพี่น้องผมก็ไม่ใช่แต่ว่าแม่งแค่ผม เป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งเนี่ย มีหลายคนที่เข้ามาขอตังค์ผมทุกวันส่งข้อความมาขอตังค์ทุกวันเฮ้ยไอ้เหี้ยญาติพี่น้องกูก็ไม่ใช่ผมแจกความรู้แจกเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกครับแต่ถ้าผมแจกเงินเมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้นแหละครับผมแจกเงินไม่ได้ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าจะส่งข้อความมาขอเงินนำส้นตีนอะไรกันนักหนา ผมไม่เจอเนี่ยมนุษย์ลูกนกเยอะมากเลยเปิดเข้ามาในกล่องข้อความก็มีแต่คนขอให้ช่วย บางเรื่องไปสร้างปัญหามาเองแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้แล้วมาขอให้ผมไปช่วยที่ผมนั่งไลฟ์สดทุกวันเนี่ยผมก็แจกความรู้ประสบการณ์นะอันไหนดีก็เอาไปใช้ไหนไม่ดีก็โยนมันทิ้งไปนะครับอันนี้ผมทำได้ทุกวันเช้าเย็น แจกมาเป็นปีๆก็ไม่หมดสักทีความรู้ใช่ไหมครับแต่ถ้าผมแจกเงินป่านนี้ผมคงจะเป็นขอทานไปแล้วผมไม่รู้ว่าใครจะเหมาะเป็นนายกประเทศนี้ให้โคตรเก่งถ้าประชาชนยังเป็นแบบนี้ คนเก่งก็ไปไม่รอดคุณลองคิดดูนะคุณทักษิณเก่ง แต่ก็ต้องสร้างนโยบายประชานิยมมหาศาล เพื่อแลกกับคะแนนนะครับหลายคนก็เลยเสพติด ถ้าคุณทักษิณอยู่ต่อประเทศอาจจะล้มละลายก็ได้นะเพราะคุณทักษิณก็แจกแหลกเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ถ้าจุดมาถึงจุดหนึ่งแล้วประชาชนไม่ยอมโต ความจริงคุณทักษิณก็วางรากฐานมาเยอะพอคุณทักษิณปล่อยมือในความจริงพวกนี้น่าจะเติบโตได้เองก็ยังเรียกร้องทักษิณมาแจกต่อ พรรคนี้อวยทักษิณบ่อยไม่ได้อวยผมไม่มีเรื่องจะคุยผมไม่รู้จะคุยอะไรผมก็เอาเรื่องมาคุยให้ฟังมาวิเคราะห์ให้ฟังนะถ้าไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง นะผมอวยทักษิณเพราะผมไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดนะผมก็ยกตัวอย่างทักษิณให้ฟังทำไมคุณจะต้องเดือดร้อนคุณเกลียดทักษิณผมไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอกแต่บางครั้งคุณก็ต้องฟังในมุมดีๆเขาบ้าง คุณทักษิณเองก็ใช้นโยบายประชานิยมเยอะแต่มันก็สร้างปัญหาประเทศเหมือนกันนะเว้ยคุณไม่เห็นรัฐโรงพยาบาลแทบตายหากับโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเหมือนกันจริงไหมล่ะ คุณทักษิณจำนำข้าวก็เจ๊งเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับโครงการจำนำข้าวก็เจ๊งมหาศาลเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับแต่คุณทักษิณก็ยังทำไอ้โครงการโอทงโอท็อปแต่มันก็ไปไม่รอดไม่ใช่เหรอครับ วันนี้โอท็อปเหลือรอดอยู่กี่ตัวแล้วครับวันนี้ทุกรัฐบาลถ้ายังต้องการสร้างคะแนนด้วยพยานนิยมประเทศมันก็ระยะยาวก็ไม่ไหวนะครับคุณทักษิณเนี่ยสร้างคะแนนนิยมจากประชานิยมเราถึงไม่เอาไงที่เราต่อต้านทักษิณรอบแล้วเพราะประชานิยมไงแต่แกไม่ประชานิยมแกก็ไม่ได้คะแนนอ่ะมาเก่งคนเดียวทั้งโลกส้นตีนอ่ะมึงจะฟังหรือเปล่ามึงจะฟังหรือเปล่า กูพูดให้ฟังไม่ได้พูดให้กวนตีนงั้นอย่ากวนส้นตีนนะครับ กูไม่ได้มีเวลามานั่งล้อเล่นกับมึงไอ้สัส ไม่อยากฟังก็กดออกจบแล้ว แล้วยุคทักษิณถ้าทำแบบนั้นไปเรื่อยๆประเทศก็พังเหมือนกันนะครับถ้าทักษิณดีก็คงไม่ถูกประท้วงจนกระทั่งคนลุกฮือมาว่าชนชั้นกลางมันไม่ไหวนะเว้ยเพราะนโยบายทักษิณนี่ลงแต่รากหญ้านะเห็นไหมมันก็ทำลายวินัยทางการเงินเหมือนกันทำลายวินัยการคลังเหมือนกันนะแต่ก็เข้าใจแล้วก็ไม่ทำแบบนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะบอกแล้วประเทศนี้ลูกนก